กกต.ขอนแก่นนะคะก็พร้อมในการจัดการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ นายอภินันท์จันทร์อุปลักษณ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าจังหวัดขอนแก่นมีความพร้อมทุกด้านแล้วโดยได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการออกเสียงประจำอำเภอเพื่อดำเนินการคัดเลือกและแต่งตั้งเจ้าพนักงานออกเสียงประจำหน่วยออกเสียงทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์ออกเสียงซักซ้อมการกรอกคะแนนการออกเสียงผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนส่วนการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เอกสารต่างๆได้เตรียมส่งไปยังอำเภอต่างๆแล้วโดยเป็นไปตามขั้นตอนระเบียบปฏิบัติค่ะ
วันพรุ่งนี้ก็คงจะเสร็จเรียบร้อยหมดนะครับ ทั้ง เรียกเป็นรุ่นรุ่นละประมาณทักยี่สิบหน่วยนะครับแต่ละอำเภอท่านก็จะจัดมีวิทยากรอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับวัสดุอุปกรณ์ในส่วนที่จะส่งลงไปให้ทางอำเภอเป็นผู้ดำเนินการนะครับวัสดุประจำหน่วยทั้ง สองพัน กว่าชุดเนี่ยก็เตรียมมาพร้อมส่งไปถึงอำเภอแล้ว หีบบัตรคูหาต่างๆพร้อมหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ในส่วนหนึ่งที่ส่งมาจากส่วนกลางก็ถึงถึงอำเภอเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ที่ที่ความพร้อมในการรวมคะแนนเราก็ได้อบรมเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้นะครับที่ใช้ เทคโนโลยีในส่วนของสมาร์ทโฟนใช้เรียกว่า Rapid Report นะครับที่จะกรอกในการรวมคะแนนแล้วก็มีการอบรมให้ผู้อำนวยการหน่วยที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ก็ก็แทบว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นลำดับลำดับขั้นตอนกันหมดแล้วแล้วก็วันสุดท้ายเราก็จะซ้อมเรื่องการ กรอกคะแนนลงคะแนนทางสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายกับอำเภอเมื่อวานเราก็อบรมไปครั้งแล้วนะครับ
จะได้ไป
อืมอืม
สำหรับขั้นตอนการลงคะแนนออกเสียงประชามติประชาชนสามารถตรวจสอบรายชื่อและลำดับจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงที่ประกาศไว้หน้าหน่วยพร้อมยื่นหลักฐานแสดงตนบัตรประชาชนต่อกรรมการประจำหน่วยงานออกเสียงและลงลายมือชื่อพิมพ์ลายนิ้วมือหัวแม่มือขวาบนต้นขั้วบัตรออกเสียงพร้อมรับบัตรออกเสียงหนึ่งบัตรเข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทั้งสองประเด็นเมื่อออกเสียงเสร็จแล้วก็พับให้เรียบร้อยหย่อนลงในหีบบัตรด้วยตนเองค่ะ
ใช่ครับแต่ว่า หน่วยออกเสียงใกล้บ้านอยู่แล้วท่านไม่ต้องกังวลกรรมการ ทั้งแปดคนเตรียมพร้อมที่จะบริการท่านในส่วนนี้เพียงแต่ว่าท่านเตรียมตัวเตรียมเอกสารหลักฐานที่จะใช้ในการใช้สิทธิ์ออกเสียงนะครับแล้วก็ไปหย่อนเสียงเสียเวลานิดเดียวครับท่านครับถ้าคนขอนแก่นไปสัก ล้านคนเนี่ยหรือคูณล้านดอกเรามีสัญลักษณ์ดอกคูณก็จะสร้างชื่อเสียงให้เรานะครับเหมือนเราจะแสดงความพร้อมในวันที่สี่ของเราว่าเราจะประกาศให้ชาวโลกให้ชาวทั่วประเทศทราบเลยว่า คนขอนแก่นเนี่ยพร้อมแล้วในการที่จะไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับครับขอบคุณครับ
โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นขอเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญออกไปใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ